โอเคบันทึกแล้ว
รีบบวกอะ แต่คนก็ตายอยู่แล้วก็หาย
ยากยากบอกให้ที่กูจะตาย
แต่มึงไม่มีเกาะ
ไม่กูสายเพียวอยู่แล้ว
<laughs>
เฮ้ย
ทำอะไรเหรอ ทำอะไรวะ
เห็นแสงเขียวนึกว่ามีกระสือหรืออะไรอยู่ในบ้านไหม
เอออ๋อ
ดู สัตว์เอ้ย
อะไรวะ
ยีรัวๆเลยไหม
เร็วแต่ไม่พอ
ไอ้หมีรูทกดก่อนไอ้ยีรัวๆไว้ก่อน
เออ ถ้าผีนี่คือสุดยอดแห่งการรูทอะ
ทำไม ไอ้รูแน็กแท็ก โอ้ไม่เอาเดี๋ยวา
แอตแทค
กูกูเล่นสายเคาน์เตอร์ตอนนี้ มึงกดมึงรู้ใช่ป่ะสเต็กของมันอ่ะ
แตกอะไรเคาน์เตอร์
เออมารีดีเฟนส์ เป็นดีเฟนส์หัวดีเฟนส์
ป้องกันทุกอย่าง
เห็นปะเออ กูเห็นรูนมีก็เท่าไหร่เหี้ยสุดท้ายก็แห้ง
อย่าลืมที่จะใช้ดิ จะกลับมาเมืองเดิมทำไมเนี่ย ไม่มี
มาเอาของกูคืน
Happy Happy Birthday
โอ้ปืนยังสวยเลย ไม่งรู้จนไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย
ไอ้ของห้อง
อุ้ยบวกกันใหญ่เลยเอาเปล่า
เพื่อใครเนี่ย
เออพวกมึงเอาเปล่า
กูไปยิงฟรีได้ไหมเนี่ย
บอกได้เลยไหมเดี๋ยวกูยิงฟรีไก่โคก
ได้ได้ได้หวย
อืม อ้าวมึงสายเมลีไง
แบบ ไม่คุ้มเลยจะเข้าคนเดียว
เอ้ามันโดนธนูแป๊บเดียวมันแตกนะเว้ย
แรงนะเว้ยธนูอ่ะ
ยิง ยิงคนเดียวก็พอมั้งไอ้สัส
สามเจ็ด
เอ๊ะ วะ โอ้ยจุดตายของพวกเราอะ อยู่บนต้นไม้กันเนี่ย
เข้าไปเก็บ
เข้าใจเข้าใจเฮ้ยตรงนี้มีกระเป๋า เตรียมสลิงเยอะๆเลย
นั่นไง
ความลั่น
ให้กูอยากจะวิ่งเร็วไง
เหี้ยจบหยุดเงื้องะ
<laughs>
<laughs>
มันกดยกเลิกได้อยู่เว้ย
โอเคโอเคโอเค ครับครับ
ไอ้ เหี้ยแม่ง ไอ้ยมีกระเป๋าอีกอันหนึ่ง
เฮ้ย ใครยิงกูวะ
ตกใจอะเพื่อน
เออตกใจเฉยแต่เลือดไม่ลดนี่
ที่ตกใจจังวะ
ไม่เซนมันแหลกเซนจอมยุทธอะ
อ่าฮะ โอเค
กูชอบเซนจอมยุทธจริง
ของบวก เขาวงอย่างเงี้ย ตอนนี้ไม่ได้ของม่วงเลย
ๆอ่า <coughs>
นะเดี๋ยวเก็บจากศพเพื่อนก็ได้
กูยังไม่ได้เกาะม่วงกูยังไม่บ่นเลยนะหมี
อ้าวของม่วงกูหล่นเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
สลิงเยอะเว้ยตาในตากูจะพาพวกมึงไปอยู่แบบ เขาเฮ้ยกูโดนกูโดนฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเลยเหี้ย
กูโดนกูโดน เฮ้ยมัน <laughs> มันเอาไว้สัตว์โอ้ยคนอย่างเยอะเลย
มีคนแล้วไอ้โฟกข้างหน้ามึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
The shadow will shortly begin to spread.
ไอ้เหี้ย เคาน์เตอร์ไม่ได้
ไปไป
อืม
ไอ้
มันอยู่ตรงกูเลยมันอยู่ตรงกู
สัตว์เยอะชิบหาย
โอ้ เล่น
อืม
The shadow thickens.
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ทนไม่ไหวแล้ว มา มา มา
กูยิงฟรี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปีใหญ่เลยนะไอ้ที่นั่นได้ปืน RPG ว่ะนี่
แตกแล้วแตกแล้ว เฮ้ยกูยิงมันอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอากูไอ้สัตว์ แตกแล้วแตกแล้ว
อีกตัวนึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีของดีว่ะ
อะไรวะ เกาะม่วงอ่ะ
สเปียร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
สเปียร์
เออ
ทวนเหรอเอามาให้กูดิไม่ใช่ไม่ใส่ทวน
เนี่ย เฮ้ยโห
ไหนวะ เฮ้ยไอหมีคนเดินคนเดินคนเดิน คนเดินคนมาคนมา
เออ ไหนเอาพร้อมเอาเฮ้ยนี่ไง
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อย
นี่อยู่กูเลย
อ่าไม่ต้องถึงมือแล้ว
ม่วง
เอ้ยนายมาเอาทวนไปดิ
ใช่
นี่เอาทวนไป
ทวนม่วงว่า
ทวนทอง
เฮ้ยโอ้โห
ทองเนี่ย ไม่ได้ใช้
เฮ้ย
เจอกันข้างหน้า
ไม่ได้นะ
อะไร นี่ยังไงกูได้เนี่ย
ได้ลองมา
ไหน ชอบดาบใหญ่อะมีดาบใหญ่ก็ไหมกู
ไม่ใช่อะไรเลยละ หมั่นไส้พวกเยอะแม่ง ไม่คน
เหมือนเจอคนนะ
ได้นะ
นี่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 
เอาเลย
เองเจอไม่เจอ
ไปจังวะเดี๋ยวกูกระชากให้ก่อน เฮ้ยลงมาข้างล่างว่ะ เฮ้ยกอดท้อง
ไอ้เชี่ยเอ้ย อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
ของ
ไอ้เหี้ย
มึนเลย
น้อยก็แตกแล้วดิ
เออ ใช่มันวินวอล์กยิงเลยเฮ้ยแต่มันจะตายเว้ยกอดทองอ่ะ โอ้ยังมีแม่งมีมะม่วงอีกว่ะ มีมะม่วงอีกตีก็ไม่รู้ เออเก็บทั้งหมด
โอ้ยหมีก่อน
ไปเลยครับ
แม่
ช่วยหมีก่อนช่วยหมีก่อน
เกือบแตกแล้วไอ้เหี้ย
แตกแล้วกูแตกแล้ว
เออเดี๋ยวไป
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมันชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
แตก เฮ้ยโอ้ยแตกแตกเออ มาหมีเร็ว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 เข้ามาก่อน
เดี๋ยวกูซ่อมให้ เทแตกแล้วพก
มาชุบกูก่อน
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ได้ได้ไอ้หมีช่วย
โอ
แต่ไวๆนี่ช่วยนี่ได้
้ย เออมาชุบได้
ก็ได้เหรอวะ
เออโคตรโดดไวเลย
โอ้เพิ่งรู้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน
ไอ้ของเยอะของเยอะ
อะไรวะ ความเร็วของปีศาจ
รูนทองด้วย
อืม
ทอง
The shadow will soon spread.
ของก่อนเลยเหี้ยมึงเพิ่งรู้
เดี๋ยวเราแยกไม่ไหว
ว่า
อีลูกซองนัด700เหี้ย
เอาเรื่องไหมล่ะ ลูกซองแบบยิงอัดหน้านะ
อืม700อ่ะ
เออแม่งโหด
The shadow spreads.
สิ่งไม่มีเลยวะ
ผมออกมาแล้วนะ
โฟกบวกไหวมึงเอากอดทองไปใช้เวลามึงเอากรอบม่วงเขาใช้สายยิงรอบเนี้ย
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าวงก่อนไหม
เออ
เก็บอันติไว้ก่อนก็ได้นะเราค่อยแบบถ้ามีเราค่อยบวก ค่อยอันติไอโปเป็นไอ้นี่พลิกเกมได้
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โอ้โหเดือดอะฟันตุ้มตุ้ม
เพราะถ้าไม่มีแม่งแตกไปแล้วเหี้ย นัวจัดอะ
อะ เออ
บางทีนัวจัดแบบทำอะไรไม่ทัน มันทำมันขยับไม่ได้มากกว่าเหี้ย
หาหมีมาแล้วขอเกาะหน่อย นี่นะอยู่นี่นะ
ยังไงวะ อ๋อ นี่ไหนของมึงอยู่ไหนอะ
นี่นี่นี่
ไป
ไอ้เหี้ยเราอยู่ในวง
เฮ้ยเย็ดแม่
มาอีกแล้ว เด็ด
รีบบอกอย่างไว
โคตรเบื่อ
รอดอะไรเงี้ย
เอ ไป
ล่างอะไร
เออ
ได้
เอาเลยเอาเลย เอาดู เฮ้ยจะตายแล้วนี่ แตกแตกแตก
ก่อนเลย
ไม่แจ้งพ่อ
อันนี้ตัวนึง
ไม่แจ้งพ่อ
ม่วงเต็มเลยอ่ะ
โอ้ นี่คือน้องอยู่ อ๋อ
โคตรนี่
ไหน
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้มันไปวิ่งตอนกลางคืนเลยดิ
เดี๋ยวอ๋อ
เดิน เดิน
แล้วนี่ไง
รีวิววิ่ง
มาร์ค
ไอ้คนไอ้โก้ไม่ยอมนอน นะ
เอาแม่งเลย
ไม่ยอมนอนเหรอลูก
ไหนกันวะ
คือพี่โอพยายามไปสอนกระจก
ไอ้ยแต่เจ็ดตีไอ้ยเจ็ดคนเอง
พี่โอก็พยายาม
ได้อยู่นะ
เนี่ย
สัตว์นะ
ยังไงพี่โอก็ต้องเอามานี่ป่ะ
ตีเถ
เนี่ยวิวพี่โอพยายามไปสอนกระจกไม่ได้ผล
3 ปีไอ้เหี้ย
พี่โอแบบ
รวมเรา
แต่หน้ามันไม่ตอบมึงหน้าเลย
สลิงใส่กูเฮ้ยมึงเก็บสลิงไว้ด้วยนะเว้ย
เออ
ยังไงมึงโดนตรงไหนวะไอ้แค่
บนต้นไม้นั้น ต้นไม้บนต้นไม้ เอา
กามก็หายไปแล้วแบบ
เฮ้ยจะตายจะตาย
The shadow will shortly begin to spread.
เอาแม่งเลย
หมีหลังต้นไม้คนอีกนะระวังนะ
สาย เนี่ยสายเมลี่
ผมอุตส่าห์ซื้อมา
สแกน
กูมาแล้ว
ไม่ได้เรื่องเลยไอ้หน้าปากซอยอ่ะร้านที่มาเปิดใหม่อ่ะตรงข้างร้านของ
ไหนวะ
ไอ้พวกของอยากรู้ว่าเป็นยังไงบอกโไม่ต้องว่าเราซื้อนมมาเดี๋ยวกูให้
ข้างล่าง
มันไปไหนแล้ววะเฮีย
กลับแดงนะ
โมกคิดออกหรือยังวิธี ติดป้ายตรงนั้น
The shadow thickens.
สแกนไม่เห็นนะ เห็นตรงนู้นตัวหนึ่ง
มันไม่ได้เรียกสแกนนี่มันใกล้ใกล้
ฟังเลย
มองไกล
อะไร
เอาฟังเลยดิ
ฟังอะไร
ดีป่ะ
ไม่ดี
เฮียเขาฟังแป๊บนึงก็ไม่ได้
เอ้าก็มันไม่ดีอ่ะมันไม่กี่ร้อยมันจะดีได้ไงอ่ะ
ลองเอาไอ้นั่นมาฟังยัง
อะไร
เครื่องไอ้นั่นน่ะ
แมนนะ ยัง
ลอง
น่าจะดีกว่านี้ เอาว่าตีเถอะตีเถ
สี่คนเอง
มึงแกล้ง วะมึงแกล้งปีโป้เหรอไม่ให้ปีโป้นอนใช่ป่ะ
เออ สองตี้เหรอ่ะ
ฮะ มึงแกล้งให้ปีโป้นอนใช่ไหมลูก
น่าจะ กูไม่เห็นสแกนไม่เห็นเลยวะ
หืม กี้ไปไหนแล้วอะลูก
เฮ้ยนี่ไง
เป็นไง
ฮะกี้ไปไหน กี้อ่ะ
ตีเถตีเถ ตีเถไอสัตว์จะตายแล้ว
กี้ไปไหนเนี่ย
เบ
ตายตายตาย
ม
โป้เห็นกี้ป่ะ
ตายอยู่วะ
เราแค่ที่ซ่อมพอแล้วเนี่ยตอนนี้ที่ซ่อมกับสลิง
ฮะ ฮะ กี้อ่ะอืม
เอ้ยเหลือสามคนเอง
ผมเห็นมันอยู่
เอาวะ
ข้างหลังตัวนึง ตัวผู้ชาย
airdrop เก็บยังอ่ะ
เห็นแล้ว ได้เกาะทอง
ต้นไม้ก็ไม่มี
ต้นไม้ขึ้นไม่ได้แล้วตรงนั้น อยู่ในบ้านแน่เลย เฮ้ยนั่น
ไหนวะ
พวกโดนยิงมาเมื่อกี้
ทีเดี๋ยวตก
มันลอกว่ะ เฮ้ยโอ้โหเฮีย
ยิงมาจากไหนวะกูไม่เห็นวะ
อยู่แถวนั้นแถวนั้นแถวนั้น สัตว์มึงเจอดาบพวกกู
ได้นะ ถ้ามึงเจอมันนะ
ไม่เจอเลย
ข้างบนแน่เลย
กดคิวดูแล้วก็ไม่เจอนะ
คิวมันไม่ได้สแกน
เฮ้ยบนหลังคา
เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่นี่
The shadow will shortly begin to spread.
เฮ้ยปืนใครวะ
ปืนกู
ทำไมปืนมึงเหี้ยจังเลย
เก็บได้เพื่อนนั่นไงที่มันบวกกันข้างล่างอ่ะตอนแรกอ่ะนั่นนี่ข้างหลังไปไหนละ
ตามเลยนะไม่รู้
ไปไหน
โอ้โหเหี้ยปืนโคตรเหี้ยเลยสัส ไอ้นี่นี่นี่
เออข้างหน้าใช่ไหม
นี่นี่ อยู่หลังเนี่ย
มาละ
The shadow thickens.
หนีไปไหนแล้ววะ
เนี่ย แม่งหนีอย่างไว
เก่งจังวะ
เอาดิเอาดิวออยู่
เฮ้ยไปทางนั้น
เอาอยู่
หนีดีจังวะ
อุ้ย
ตัวเลย
ตายแล้ว
แป๊บเดียว
สัตว์
ไม่โดนเลย เข้ากู
จัด
นี่ไงไอ้สัตว์
ตายแล้วตายแล้ว
แตกดิ
ตัวนึงอีกตัวนึง
มีปะ
เป็นไงยิงฟรีอยู่ ปังปัง
โคตรแรงเลยปืนที่นี่
เย้
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ย เอาวะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ เย็ดก็ หลังจากไม่ได้ที่หนึ่งมานานนะครับ
ปืนเหี้ยเกิน
เดือด
โคตรเอา ตานี้ไอ้สัส
ได้ของดีเลยไม่ใช่เหรอเหี้ย
เออได้ของดีแต่ไม่ได้จากเรานะไปได้จากพวกแม่งเนี่ย
ได้อยากศพ
เออเราลุกแล้วลุกแล้ว บวกสามสี่วะ